สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้สภาพดีเลย Toyota สามห่วงครับรถปี เก้าห้า เครื่องดีเกียร์ดีครับคันนี้เครื่องหัวฉีด หนึ่งพันสามร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ เกียร์ธรรมดาเข้าครบทุกเกียร์ไม่เด้งไม่หลุดเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับรถบ้านมือที่สองแท้ๆใช้น้อยรถเดิมๆโรงงานไม่เคยชนหนักไม่เคยติดแก๊สมาก่อนครับ เครื่องเกียร์ดีมากช่วงล่างแน่นพร้อมใช้งานได้เลยวิ่งทางไกลได้สบาย ตัวสีก็ยังสวยครับสีสวยยังเงางามรอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองโดยรวมแล้วยังสวยไม่น่าเกลียดครับไปขับไม่อายใครแน่นอน ภายในก็สวยเช่นกันนะภายในเป็นเครื่องหนังทั้งคันแอร์เย็นฉ่ำมีเครื่องเล่นเสียง ยู เอส บี ซี ดี ครบครบ เอ ยู เอ็กซ์ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นครับยางปียี่สิบสามใช้กันอีกยาวๆคุ้มๆพิกัดดูรถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้นะครับ หรือถ้าไม่สะดวกไปดูทางผู้ขายมีบริการส่งให้ถึงหน้าบ้านท่านเลย อำนวยความสะดวกกันสุดๆครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ตามในคลิปนี้ได้เลยนะครับจะนัดดูรถนัดทดลองขับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อโดยตรงได้ ภายในเบาะหนังสวยสมบูรณ์มากๆครับ ราคาเปิดมาที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองคุ้มๆเดินทางไกลข้ามภาคข้ามจังหวัดได้สบายรถสภาพดีสวยทั้งภายในภายนอก เบาะฟูๆเลยนะครับไม่ยับไม่แฟบ แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด ห้องเครื่องก็เดิมครับเดิมสวยสะอาดคันหน้าบางๆห้องเครื่องสวยๆสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ